ฝักยาวแบบประหยัดต้นทุนนะคะ ใส่ ใส่อิหยังก่อย่ายนี่ใส่เสือก
ตำสา
เสือกตำสาดบานเฮานะคะ พี่น้อง เกี่ยวเกี่ยววนๆลงไป <laughs> เกี่ยวทั้งใต้เลยค่ะเกี่ยวทั้งเทิงพี่น้อง <laughs> เป็นคุณยายเป็นเหตุนะคะ นี่คือการเฮาประหยัดต้นทุนนะคะ ผู้ใดที่มีงบหน่อยนะคะ คุณยาย งบบ่หลายนะคะ งบหน่อย ก็เลยต้องใส่วิธีนี้นะคะ หรือว่าใส่อีกแบบหนึ่งก็คือใส่เป็นเป็นตาข่ายนะคะ แต่คุณยายเฮางบหน่อยนะคะเฮ็ดตามงบนะคะพี่น้อง งบหน่อยเฮาก็เฮ็ดหน่อยนะคะ ค่อยๆทำค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อยอยู่บอกคุณยาย แดดเนาะค่ะเนาะ สู้เด้อจ้า
แขนยาว
เรียวค่ะเรียว
เฮ็ดง่ายพี่น้องแบบนี้ง่าย ต้นทุนก็หน่อยมันห้ามันออกสีทองนะคะ บ่มั่นใจ ไม่มั่นใจ เฮ็ดง่ายง่ายพี่น้องเนี่ยนี่
เบิ่งคุณยายเพิ่นเฮ็ดนะคะเฮ็ดง่ายแห้งพี่น้องแบบประหยัดต้นทุนนะคะเฮาใจเฮาใส่เสือกตำสาดเสือกเสือกสีแดงสีส้มก็ได้นะคะ เฮาบ่ต้องใส่แบบตะข่ายนะคะ แบบตะข่ายมันก็ เพิ่มต้นทุนของเฮาขึ้นไปอีกนะคะ
หน่วยก็งามนี่พี่น้องเฮ็ดแนวนี่
เฮาก็ พามาชมวิธีนะคะ วิธีใส่ข้างหมักถั่วแบบประหยัดต้นทุนค่ะพี่น้อง แป๊บเดียวนะคะ คุณยายเป็นเฮ็ดแป๊บเดียวนะคะ
ย่ายก็เปียก
เฮ็ดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง บักทั่วกะบ่ทันงามปานใดนะคะ พาชมบักทั่วนะคะ
ใส่ขางแล้วยังสิงาม
ใส่ค้างแล้วเดี๋ยวกะสิงามไปเรื่อยๆแหละค่ะพี่น้อง เห็นหน่วยแห่งสิงามแห้ง พาพี่น้องมาเบิง ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ